ครับคันนี้ครับเป็นโช้ค monotube นะครับเป็นโช้ค Profender monotube นะครับ อันนี้นะครับกล่องเขียวๆนี้เขาเรียกว่ากล่องอะไรครับ กล่องกล่องยกครับกล่องยกนะครับ ถ้าเราใส่ข้างถ้าเราใส่ข้างล่างนี้มันจะต่ำลงอันนี้ใส่ตัวนี้มันจะสูงขึ้นนะครับ ถ้าลองแบบนี้รถจะสูงขึ้นนะครับ รุ่นที่แหนบอยู่บนเพลานะครับ เวลาลองเหล็กนะครับ ลองกล่องโหลดนะครับ มันจะสูงขึ้น แต่ถ้ารถอยู่ใต้เพลานะครับ คือแหนบอยู่ใต้เพลาเวลาลองรถจะเตี้ยลงนะครับ แต่ถ้าเอามาไว้ข้างบนรถจะเตี้ยขึ้นนะครับ
สูงขึ้น
อ่ะสูงขึ้น
สูงขึ้นไม่ใช่เตี้ยขึ้น
<laughs> พูดผิดพูดผิดนะครับ แล้วก็มาดูข้างหน้ากันนะครับ ข้างหน้า ข้างหน้าทีนี้ก็จะเป็นโช้ค Profender นะครับโช้ค Profender นะครับ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกใหม่เป็นปีกนกปรับองศานะครับ สินค้าเรามีของเรามีเลยครับใครอยากได้ปีกนกแบบนี้ มาเลยครับ มาเลยมาที่ไหนครับ มาที่ร้านจันเซอร์วิสนะครับ มีของให้ เอฟ ซี เลยครับ ใส่โช้คเสร็จใส่ปีกนกเสร็จตั้งศูนย์เลยนะครับ มาที่นี่ที่เดียวจบเลยครับ โดยช่างใหญ่ลงมือทำเลยครับ โอ้โหช่างก็นะครับ เป็นช่างที่มีฝีมือในการประกอบช่วงล่างนะครับพอทำเสร็จแล้วก็จะมีช่างวัดช่างเสิร์ชคอยตรวจงานอีกทีนึงเขาเรียกว่า คิว ซี นะครับนะการที่ทำดีแล้วเราก็ต้องตรวจให้ดีอีกเพื่อความเรียบร้อยให้กับ เอฟ ซี เรานะครับ เอฟ ซี เราก็มาทางไกลด้วยเนาะนะใครอยากจะได้แบบนี้ก็จัดไปครับที่ร้านจันเซอร์วิสอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ นี่ก็บรรยากาศหน้าร้านนะครับนี่ครับร้านกว้างครับมี เอฟ ซี มาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ละวันนะครับ วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ ใครอยากจะทำโช้คจัดโช้คก็มาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ